สวัสดีครับ วันนี้จะมาย้ายแอร์นะครับ ก็เลยจะมาบอกวิธีการบล็อกน้ำยานะครับ ก่อนจะย้ายนะครับ เราต้องล็อกน้ำยาไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้น้ำยารั่วนะครับ ก็คือในระบบนะครับ น้ำยาครับ ก็จะผ่านท่อ ท่อทางอัดนะครับ ไปถึงคอยเย็นแล้วก็กลับมานะครับ คือในระบบท่อนี้ก็จะมีน้ำยาไหลวนอยู่นะครับ ก่อนเราจะรื้อเราจะถอดท่อนะครับ เราต้องบล็อกน้ำยาไว้อยู่กับคอยล์ร้อนก่อนนะครับ ให้เครื่องนะครับ ปั๊มน้ำยามาเก็บไว้ในคอยล์ร้อนนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เราก็จะล็อกวาล์วตรงนี้นะครับ ล็อกวาล์วเรียบร้อยแล้วเราถึงจะถอดท่อได้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับอันดับแรกเราจะถอดฝาครอบนะครับ ฝาครอบวาล์วนี่นะครับ ครับถอดฝาครอบทั้งสามอันนะครับ ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการปิดนะครับ ปิดวาล์วนะครับ โดยการหมุนตามนาฬิกานะครับ เป็นท่อเล็กนะครับ ด้านท่ออัดนะครับ หมุนปิดนะครับ พอตึงๆนะครับ ด้านท่อ เขาเรียกว่าท่ออัดนะครับก็นำเกจวัดน้ำยานะครับ ต่อสายด้าน low pressure นะครับ ก็นำสายต่อเข้านะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีเกจวัดน้ำยานี่นะครับ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ใช้วิธีการก็คือนับนะครับ ใช้วิธีการนับนะครับตอนนี้จะเปิด เปิดวาล์วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูเข็มนะครับ ให้มาที่เลขศูนย์แล้วเราก็จะล็อกน้ำยาด้านโลนะครับ ตอนนี้ต้องมีคนปิดเปิด เครื่องอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะให้ เปิดเครื่องนะครับเดินเครื่องนะครับ ครับตอนนี้เครื่องเดินเริ่มเดินนะครับเราก็สังเกตเข็มนะครับ ถ้ามาถึงเลขศูนย์เราก็จะล็อกนะครับ ก็ ให้ดู เข็มนะครับ ถ้าถึงเลขศูนย์ปุ๊บเราก็จะหมุนล็อกแบบเร็วเลยนะครับ ก็เตรียมนะครับ เตรียมล็อกน้ำยานะครับ พยายามให้ถึงเลขศูนย์แล้วล็อกทันทีนะครับ อย่าให้ตีกลับนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับได้แล้วนะครับเราก็จะล็อกนะครับ ปิดเครื่องได้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขั้นตอนวิธีการบล็อกน้ำยานะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะถอด ผมจะถอด อ่าท่อน้ำยานะครับ ให้ดูนะครับว่า น้ำยายังฟู่ออกไหมนะครับ เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ถอดท่อน้ำยาแล้วนะครับ ก็ไม่มีน้ำยาฟู่ออกมานะครับเพราะว่าน้ำยาในระบบ ถูกเก็บไปหมดแล้วนะครับ ก็วิธีการนี้ก็คือ น้ำยาแอร์กลับครับเข้ามาเก็บที่คอยล์ร้อนเหมือนเดิมครับ ถ้าเราย้ายไปก็จะไม่ได้ เติมน้ำยาใหม่นะครับก็ใช้น้ำยา ที่มีในเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ครับนี่เปิดด้านไฮนะครับ ก็ สำหรับการบล็อกน้ำยานะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็ขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ